สวัสดีครับพวกเรามาจากรายการ LAZ iCON ไม่มีเสียง
LAZ iCON โอ้ยสนุกมากจริงๆทุกคนดู joy มากสนุกกันไหมล่ะสนุก
สนุกกันไหมครับ
โอเค
สนุกอยู่
สนุกอยู่นะ
ก็ใช่เป็นครั้งแรกของอย่างไดมอนด์กับออฟโรดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
จะแตกต่างกันตรงที่ไดมอนด์เคยเป็นดนตรีแต่ว่าขึ้น stage ใหญ่ครั้งแรก
ใช่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็คือแบบเป็น stage ที่อลังการมากแล้วก็คนมาดูเยอะมากๆก็คือใน
ครับ
<laughs>
รายการ
ในรายการ LAZ iCON ก็โหอากาศดีๆอย่างนี้ก็หาได้ยากด้วย
ใช่
ก็คือง่ายๆง่ายๆนะครับ คือตอนที่เราโชว์ในรายการอ่ะเราจะไม่ได้เจอแบบ
บรรยากาศแบบ
บรรยากาศแบบนี้เลยแล้วแบบเป็นการขึ้น stage แล้วแบบเรามาเจอแบบคนดูเยอะมากเรารู้สึกดีใจเนาะที่แบบว่าเราได้ perform แล้วมีคนได้รับ
มันได้ความรู้สึกหนึ่งกลับมา
มันได้
กำลังใจมันได้มันมีแรงที่จะในการทำผลงานของเราต่อไป
ใช่มันอิ่มความสุข
จนล้นออกจากปากเป็นไงเป็นไงเป็นต่อสนุกไหม
สนุกมากค่ะวันนี้ด้วยความที่พอเราซ้อมแล้วอ่ะเราก็พยายาม entertain ของเราด้วยแต่ว่าวันนี้มันมีทุกคนคอยร่วม entertain กับเราด้วยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งสนุกขึ้นไปอีกวันนี้ใช่รู้สึกว่าเป็นเรียกว่าเป็นการออกอีเวนต์แรกของเราที่แบบประทับใจมากๆ
ใช่
ซ้อมกันนานไหมคะ
6 วัน
วัน
6 วัน
ทั่วเลยครับ
ผมหายไปด้วย
ใช่เรามีเวลาซ้อมทั้งหมด6วันแล้วก็ทุกคนตั้งใจมาก คืออย่างเจลอ่ะไม่เคยร้องสองเพลงนี้เลย
ใช่ก็ต้องต่อท่าใหม่หมดเลยแล้วก็
ไดมอนด์ด้วยป่ะ
เป็นต่อ
ด้วย
ใช่สำหรับผม
ถ้าเธอรักฉันจริงเนาะ
คิดว่าน่าจะเป็นรักถ้าเธอรักฉันจริงว่าด้วยท่าเต้นด้วยคำร้องที่มันต้องกระชับให้มันสนุกไปตามเพลงด้วย
เพราะว่าเป็นเพลงที่ร้องแล้วก็เต้นยากมาก
ใช่
ใช่ครับ
โอเคค่ะมีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมคะที่มาคอยให้กำลังใจ
ก็ฝากถึงแฟนกันวันหนึ่งก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับขอบคุณที่มาจริงๆมันเป็นกำลังใจหลักของพวกเราเลยไม่ทั้ง5บ้านเลยเนาะก็ฝากทุกคนสนับสนุนวงต่อไปแบบนี้แล้วก็รอนิดนึงสำหรับชื่อวงเพราะว่าพวกเราอ่ะกำลังแบบว่าตั้งใจจะทำผลงานอยู่ใน process แล้วแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะได้พบกับผลงานของเราแล้ว
อีกไม่นานเกินรอแน่นอนครับผมได้ดูแน่นอนของดีต้องรอหน่อย
เ
ครับ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวคือไม่นานแน่นอนเพราะว่าเรามีสัญญาวงตามที่ทุกคนรู้เนาะก็ตามที่รู้ไปก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงไม่นานเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำแค่เพลงเดียวด้วย
ใช่
เราทำแค่เพลงครึ่ง
เฮ้ยน้อยไป
ทำแค่ครึ่งเพลง
เฮ้ย
น้อยไป
น้อยไป
นั่นแหละฮะพี่เขาแบบเล่นมุกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาบอกอะไรเนี่ย อดใจรอนิดเดียว
ครับผม
ครับผม
ครับผมก็ฝากพวกเราทั้ง 5 คนนะครับผมสามารถติดตามพวกเราได้ทาง live stream ของ Lazada นะครับผมแล้วก็ติดตามข่าวสารของพวกเราอัปเดตต่างๆ เรื่องเพลงเรื่องงานของพวกเรานะครับได้ทาง เพจของช่องวัน31นะครับผมแล้วก็ Twitter ของ LAZiCON นะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมพวกเราจะทำผลงานของพวกเราให้ออกมาดีที่สุดสมกับการรอคอยมา เนี่ย
ครับแล้วก็ระหว่างนี้ก็เราก็จะไม่หายไปเราก็จะแบบว่ามีแบบอัปเดตต่างๆผ่านทางที่พี่เจพูดเมื่อกี้เลย
ใช่ครับผม
ครับผมติดตามเราด้วยนะครับ
ครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ